ช่วง Showtime
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของเขมนัสพลัสวันนะครับในช่วงของ Showtime ครับแน่นอนเรายังคุยกันเรื่องของสุขภาพร่างกายล้วนๆต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วคุณเขมสร
ใช่แล้วค่ะแน่นอนนะคะถ้าพูดถึงเรื่องของสุขภาพเรื่องของการบำรุงร่างกายเราก็ต้องพูดถึงยาแคปซูลสมุนไพรตราตะวันเดือนนะคะ
ครับ
เรามั่นใจกับตะวันเดือนกันแล้วนะคะว่าตะวันเดือนคือยาเป็นยาบำรุงร่างกายที่ได้รับการขึ้นทะเบียนตำรับยาจากกระทรวงสาธารณสุขนะคะแต่หลายคนบอกว่าอยากจะรู้เหลือเกินว่าภายในแคปซูลของตะวันเดือนมีสมุนไพรอะไรบ้างและมีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างไร
ครับ ครับ ใช่ วันนี้เปิดออกมาจากกล่องแบบนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูเลยนะครับนี่เป็น1ส่วนเท่านั้นจาก3ขวดใน1 ชุดของยาแคปซูลสมุนไพรตราตะวันเดือนนะครับด้านหลังเนี่ยเขียนไว้นะครับว่าในยานะครับทั้งหมด100กรัมจะประกอบไปด้วยเห็ดหลินจือ35กรัมโสม35กรัมแล้วก็หญ้าปักกิ่งอีก30กรัมทั้งหมดนี้คือส่วนผสมของยาสมุนไพรบำรุงร่างกายมี90แคปซูลใน 1ขวดเพราะฉะนั้น1ชุดเนี่ยมี3ขวดก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
270แคปซูลนะครับ
ก็จะกินได้ประมาณ6เดือน
ใช่แต่ทีนี้สรรพคุณทั้งหมดเนี่ยนะฮะในส่วนผสมของยาตะวันเดือน
นะคะ
มี3อย่างที่เราบอกไป จะต้องมีผู้ที่อธิบายได้ดีกว่าเรา2คนแน่นอนนะฮะต้อนรับเจ้าของและผู้คิดค้นยาแคปซูลสมุนไพรบำรุงร่างกายตราตะวันเดือนครับท่านประธานยูซุปคารเพียรรักครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับเมื่อสักครู่ไล่เรียงให้คุณผู้ชมได้ฟังท่านประธานฮะ
เรียกได้ว่าแทบจะเปิดขวดกันเลย
มีทั้งหญ้าปักกิ่งมีโสมนะฮะแล้วก็มีเห็ดหลินจือ
ครับ
แต่ละตัวเนี่ยนะฮะสัปดาห์ที่แล้วเราก็คุยกันไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่า
ครับ
มีส่วนผสมอย่างไรทำอย่างไรทีนี้สรรพคุณลึกๆแหละฮะอย่างเห็ดหลินจือเนี่ยท่านประธาน
ในประวัติศาสตร์เลยนะฮะ
ค่ะ
ลิ้นจือเนี่ยถ้าก่อนจะป่วยเป็นอะไร คนร่างกายดีๆทานลิ้นจือเนี่ย
ค่ะ
ครับ
อาจจะว่าระยะยาวอาจจะไม่เป็นมะเร็ง
ฮะ
ค่ะ
ก็มีสิทธิ์ครับ
ค่ะ
เพราะลิ้นจือเนี่ยไปขับไล่
ครับ
แต่ถามว่าลิ้นจือรักษาไหมไม่ได้รักษา
ค่ะ
ทีนี้ต่อมาหญ้าปักกิ่ง
ครับ
ค่ะ
ถ้าหญ้าปักกิ่งเนี่ยรักษาไหม ทุกวงการล่ะครับไม่มีแต่มันก่อนป่วยถ้ารับทาน
ค่ะ
มันอาจจะช่วยเขาได้ระดับหนึ่ง
คือผมก็ไปทำกันบ้านมานะฮะท่าน
ค่ะ
ครับ
ประธานแล้วก็พยายามที่จะตอบโจทย์คุณผู้ชมที่ชมรายการเขมนัสพลัสวันอยู่ด้วยนะครับก็คือว่าในสรรพคุณที่เป็นส่วนประกอบนะครับของตะวันเดือนเนี่ยนะฮะมีทั้ง เห็ดหลินจือมีทั้งโสมมีทั้งหญ้าปักกิ่งเหล่านี้เนี่ยผมก็พยายามจะไปค้นข้อมูลดูทางอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวนี้มันโลกทันสมัยมากผมก็
ครับ
ค่ะ
พยายามจะเข้าไปดูเอ๊ะสิ่งที่ท่านประธานพูดนะฮะมันก็ท้าทายกับคนที่อยากจะทดลองรับประทาน
ครับ
แล้วมันก็อยากจะมีผลพิสูจน์เหมือนกันว่าสำหรับคนที่รับประทานไปแล้วเฮ้ยมันจริงหรือเปล่า
ครับ
นะผมลองไปเปิดดูท่านประธานอย่างเห็ดหลินจือเนี่ยนะครับเขาบอกว่า เป็นยาจีนนะฮะแล้วก็ใช้กันมานานกว่า
ครับ
2,000 ปี แล้วที่สำคัญคือมันสามารถรักษาโรคต่างๆได้ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจของเราเนี่ยมันแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็บอกว่ารักษาแล้วก็ต้านโรคมะเร็งได้
ค่ะ อืม
รักษาโรคตับได้โรคภูมิแพ้ที่ผมเป็นอยู่เนี่ยนะครับโรค
ครับ
SLE นะฮะโรคเบาหวานโรคหัวใจความดันโลหิตสูงแต่เขาบอกว่ามันมีถึง100สายพันธุ์กว่าแต่ที่ดีที่สุดเนี่ยเขาบอกว่าก็คือสายพันธุ์ที่มันมีสรรพคุณทางยาที่มีตัวกาโมเดอร์มาลีดัมนะครับเขาบอกว่ามันมีสารออกฤทธิ์มากกว่า150ชนิดก็คือสายพันธุ์สีแดงตรงนี้จริงไหมฮะท่านประธาน
ครับ คือสีเนี่ยที่จริงคำยืนยันของแพทย์แผนโบราณใช้มานานมาก
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ถามว่าผลเป็นยังไงก็ดีกว่าไม่ดี
อืม
อืม
ดีกว่า
ฮะ
ค่ะ
ดีกว่าเราอยู่เฉยๆ
ฮะ
อย่างกตะวันเดือนนี่ถามว่าผมทำยังไง ผมใช้สมุนไพรผมมาบดเป็นฝุ่นเลย
โอ้โห
ค่ะ
แล้วผมก็เอายานะบรรจุแคปซูล
ค่ะ
ถูกน้ำก็ละลาย
ครับ
ก็เลยกลายเป็นผลงานที่ว่าตะวันเดือนถามว่า หลินจือมีไหมมี
อืม
ค่ะ
ยาปักกิ่งมีไหมมีโสมมีไหมมี
ครับ
ค่ะ
อืม
สิ่งละอันพันละน้อยอันนี้ผมก็ถามสาเหตุว่าจริงๆแล้วมันป้องกันใช่ไหมระดับหนึ่งป้องกัน
ครับ
ค่ะ
ได้ระดับหนึ่งแต่คุณก็ต้องหลบอาหารตัวที่ผมห้ามไว้
ฮะ
ค่ะ
ผักดองไข่เค็มปลาเค็มนี่รับทานไม่ได้
ของหมักของดอง
ไอ้นี่คือตัวกระตุ้นมะเร็งและทำให้บอกเกิดถามว่ามะเร็งมาจากไหน
อ่า
มันมาตั้งแต่เราแรกคลอด
ค่ะ
มันเกิดมาในสายเลือดเรากี่เปอร์เซ็นต์มีเซลล์มะเร็ง
อืม ฮะ ครับ
ค่ะ
มนุษย์ที่เกิดมาทุกคนมีเซลล์มะเร็ง
อืมฮะ
อันนี้คำพูดนี้ต้องเข้าใจนะว่า
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
นั่นแหละคือมะเร็ง
อืม
ค่ะ
แต่ที่เราไม่รับทานอาหารจำเจที่ห้ามก็ไม่ได้ไปกระตุ้นมะเร็ง
อืม
ค่ะ
อ๋อ
ก็อยู่กับเรา 80-90 ปีไม่เป็นไรปลอดภัย
ค่ะ แบบที่เราบอกไปว่ามีส่วนผสมคือมีเห็ดหลินจือมีโสมมีหญ้าปักกิ่ง
อืม ครับ
ครับ
แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณผู้ชมฟังแล้วไปหยิบไปบดเอาเองมากินเอาเองนะ
อ่า ไม่ใช่ใช่ไหมประธาน
คือต้อง
ไม่ใช่ครับ
มีการทำอย่างถูกต้องสัดส่วนที่ถูกต้องเหมาะสมด้วยถูก
อ่า
ครับนั่นก็เป็นเรื่องหนึ่ง
ต้องไหมคะท่านประธานคะ
ท่านประธานแต่ผมมีข้อมูลหนึ่งผมว่าน่าจะแย้งท่านประธานได้
ค่ะ
ครับ
และอาจจะโดนใจคุณผู้ชมด้วย ส่วนประกอบของตะวันเดือนมันมีตัวหนึ่งคือหญ้าปักกิ่ง
ค่ะ
ครับ
เขาบอกว่าหญ้าปักกิ่งอันนี้ที่ผมไปค้นมานะฮะ
ฮะ
ภาษาจีนเขาเรียกว่าเล่งจือเช่านะฮะเขาบอกว่าเป็นยาเย็นนะฮะใช้ขับพิษร้อนต่างๆในร่างกายได้แต่มันมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่าถ้าดื่มทุกวันติดต่อกันเป็นเวลานาน
ครับ ครับ
มันจะทำให้กล้ามเนื้อไม่มีแรง
อืม
แล้วแบบนี้มันจะเป็นยังไงฮะ อันนี้เราทานทุกวันทุกวันทุกวันมันจะเป็นยังไงฮะท่านประธานครับ
คือ ผมเคยเจอคนป่วยที่กล้ามเนื้ออ่อนแรง
ค่ะ
อือหือ
ค่ะ
รับทานได้แต่ไม่มีแรง
ครับ
หมอก็ค้นหาว่าทำไมคนนี้รับทานอาหารได้ที่แรกผมก็ตกใจว่าทานอาหารไม่ได้แล้วเขาบอกเขาไม่มีแรงเขาบอกโอ้เขาทานเยอะ
อืม
ครับ
ทานมากแต่มันไม่มีแรง
อืม
ทีนี้ไม่มีแรงลองไล่มาตั้งแต่ตับไตเนี่ย ว่าอะไรเป็นสาเหตุของเขา
ค่ะ
เรื่องของโรคไม่ใช่เราจะเป็นผู้วิจัยว่าต้องแพทย์
ครับ
ค่ะ
เอาไตคุณไม่ดีโลหิตคุณจาง
ฮะ
ระบบหัวใจคุณผิดปกติ
อืม
เบาหวานมีไหมอะไรไหมเนี่ยมันหลายหลายเรื่องกว่าจะมารวม
ค่ะ
ท่านประธานแล้วตัวสุดท้ายที่เป็นส่วนผสมของตะวันเดือนคือโสม
คือโสม
ครับ
โสมบางคนบอกว่าโหมันเป็นคล้ายๆเป็นยาเย็นเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ทีนี้ถามว่าตัวนี้มันช่วยอะไรอย่างสมมติว่าคนเคยปวดท้องปวดอะไรทำไมเขาเอายาฝิ่นรับทานแล้วเขาหายปวดท้อง
ค่ะ
เห็นไหม ของเสียกลายเป็นของดีแต่ในปริมาณที่พอเหมาะ
ค่ะ
กลายเป็นรักษาโรค
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นอย่างที่เราบอกส่วนผสมนะคะสำหรับยาแคปซูลสมุนไพรตราตะวันเดือนคุณผู้ชมสามารถหยิบขวดมาดูได้
ครับ อือฮึ
แล้วก็สามารถไปหาข้อมูลได้ทางอินเทอร์เน็ตหรืออะไรก็แล้วแต่เราได้เห็นนะคะว่าเห็ดหลินจือมีประโยชน์อย่างไร
ครับ อือฮึ ครับ
โสมมีประโยชน์อย่างไร
อือฮึ
หญ้าปักกิ่งมีประโยชน์อย่างไรแต่อย่างที่ท่านประธานบอกไว้ความเหมาะสมความพอดีสำคัญไม่ใช่คุณไปหยิบมาต้มมาบดกินเองได้
ใช่ อือฮึ
ต้องส่วนผสมที่ลงตัวถึงจะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายเหมือนยาแคปซูลสมุนไพรตราตะวันเดือนที่เป็นยาบำรุงร่างกายนะคะ
อือฮึ ครับต้องผ่านกระบวนการแล้วก็ได้การรับการรับรองนะฮะการจดทะเบียนประจำรับยาจากทางกระทรวงสาธารณสุขด้วยเช่นกันนะครับและแน่นอนคุณผู้ชมครับยาแคปซูลสมุนไพรบำรุงร่างกายตราตะวันเดือนมี2รูปแบบในการที่จะรับประทาน1ก็คือในการบำรุงร่างกาย2ก็คือในการรักษาโรคการบำรุงร่างกายมีวิธีรับประทานง่ายๆคุณเขมสอนแนะนำเหมือนเคยเลยครับ
ใช่ค่ะ ถ้าอยากจะบำรุงร่างกายนะคะสามารถกินได้3แคปซูลก่อนอาหารเช้า3แคปซูลก่อนอาหารเย็นวันละ2เวลาเท่านั้นนะคะ1แพ็คเรามี3ขวดสามารถกินได้6เดือน1ขวดมี90เม็ดนะคะ3ขวดก็270เม็ดก็รับประทานได้บำรุงร่างกายอย่างต่อเนื่องนะคะ
ส่วนวิธีการในการรับประทานเพื่อจะรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับง่ายเช่นกันนะครับรับประทานครั้งละ3แคปซูลก่อนเวลารับประทานอาหารเช้ากลางวันเย็นต่อวันนะครับก็เท่ากับ9แคปซูลง่ายๆแค่นี้นะครับแต่ทั้งหมดต้องไปปรึกษาแพทย์แล้วก็ปรึกษาทางตะวันเดือนปฏิบัติตามคำแนะนำทั้งหมดก่อน
ค่ะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้รู้จักกับตะวันเดือนมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะแต่ว่าสัปดาห์หน้าเราจะมาดูในเรื่องของมุมธุรกิจกันหน่อย
ครับ ครับ อือหือ
เรื่องของการตลาดเรื่องของตะวันเดือนนั้นเขามีทิศทางการตลาดอย่างไรเดี๋ยวเราจะได้รู้กันนะคะ
ใช่ครับแล้ววันนี้ครับต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านเจ้าของและผู้คิดค้นยาสมุนไพรแคปซูลตราตะวันเดือนที่มาร่วมรายการกับเรานะครับท่านประธานยูซุปคารเพียรรักครับ
ขอบพระคุณท่านประธานนะค
ขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ะแต่วันนี้รายการเขมนัส plus one ของเราก็มีของที่ระลึกมอบให้ท่านประธานด้วยค่ะเป็นเสื้อยืดจาก
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
รายการนะคะ
ครับครับ
ขอบพระคุณ
สวย
ขอบคุณ
ครับ
เชียวครับผม
ค่ะ
และสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่คุณผู้ชมครับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ